มาเซ็นเปิดเซ็นปิดเนี่ยเขาว่า เปิดยังบ่ทันได้เซ็นอยู่เขาว่า ปิดก็ยังบ่ทันได้เซ็นอยู่เขาว่า เซ็นเปิดเซ็นปิดไว้ก่อนหมู่สองหม่องนี่ เฮ็ดหยังล่ะเขาว่า โอ้ย นี่ล่ะไดเพิ่นเนี่ย ยากนำไดนำเข่งเพิ่นนี่ล่ะ แล่นหาแต่ช่างพุ้นช่างพี้
จะเข้ามาแล้วทีเดียวบัดเฮ็ดให้แล้วล่ะ
หืม
สิได้หนีได้บัดเฮ็ดให้แล้วล่ะ
โอ้ย อย่าเพิ่งหนี
จักผู้ใดพากัน
บ่พวกนี้ไหนก็สิไปเบิ่งรุ่นเลือกตั้ง ว่าบ่รุ่น บ่รุ่น บ่มีแนวไหน มันคอแห้งคอหยังไปจังซี่
ว้าย อย่าว่าจั่งซั่นแม่นล่ะ
เดี๋ยวสิมานั่งเป็นหมู่มันคอแห้ง มันหิวน้ำดี
มานั่งใน เบิ่งฟังแต่เสียงน้ำก็ฮู้แล้ว มันปกตินี่ ย้านอย่างเดียว ย้านแต่ปลามันเพียเมื่อตลาด
แม่เพชรแม่เพชรตักอาหารปลาไว้ให้หน่อย แม่เพชรแม่เพชรตักอาหารปลาไว้ให้หน่อยจะเอาอาหารปลาเม็ดมาให้ปลา นี่เราจะแวะไปเอาแป๊บหนึ่ง
ตักไม่เถอะ ตักไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่รู้หม่อง
แห้งเติบน้ำดันมันดันแห้งๆ มันพูดว่าดันแห้งๆน่ะ
อืม
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้หมด
เออเบิดไปหายแล้ว แต่มันดูดอกนี่เบิดแล้วนี่
ถ้าแม่นน้ำกันหน้าคือเบิดเลยแม่นบ่
เออ
ว่าก็มีตรงนี้มันเป็นที่แล้ว
แต่แห้งไป
น้อยเท่านี้ช่วงมันสอบเลย ดูตรงนี้ แน่นอนได้โว้ มันน้ำอยู่ก็หนีมันบ่ไปใส่แล้วก็อยู่นี่อยู่นี่ พุ่นป้ามันจะไปมวนอยู่พุ่น วานหัวอาหารลงไปพุ่นไปตกพุ่น อยู่นี่มันบ่มาดอก
เดี๋ยวไปหาหัวอาหารปลามาให้ปลาก่อนเด้อ
มันมีหัวอาหารพุ่นวานไปต้องไปตกพุ่น
นี่ผมเมื่อกันบ่ได้หลุดกันบ่
มันมีหัวอาหาร
อันมาเกลือเดียว
หายไปแป้ในม้วนไว้
อือหือ
หายไปแป้ในม้วนไว้
บ่ทันได้ต่อใส่บ่
เจ้าสิดูดไปใส่ล่ะ
ดูดหัวต้นไม้
โอ้ยก็มือใหม่ตัวทดสอบอันนี้ก่อนนี่
บ่
เออ
เจ้าก็ต้องเอาน้ำอันแน่นี่ลงที่จังดูดจากสาขึ้นไปใส่
อันแล้วก็สูบจากสาอันที่ใส่
เออก็ต้องเอาน้ำตัวนี้ลงพี่
เออ
ลองเริ่มเลยทดลอง มันก็ได้สามเอาสามทางมาใส่บัดนี้
เออ
ไปต่อสายบัดนี้
4 ชั่วโมงฮะ3 ชั่วโมงมัน
6 โมงก็ต้องเบิ่ง
เออ6 โมงยังมาปิด ทดสอบบางความร้อนของไดโวนะมันถึงทำไหนอยู่นะ แต่จะมาทำเลยนะ
สายผมก็ไปย่านสายใหม่ผมไม่ย่านสายย่านสายตาผมไม่ย่านสาย อ่อน
สายอ่อนนี่
เออ
แม่นมาเข้าไปเลย
อ่อนไปแล้วอยู่ อ๋อมีสายเนาะสายอ่อนสาย เป็นผมเนี่ย ต้องเรียกเป็นผม
สายอ่อน
สายอ่อน
ยาวอยู่ แม่นบ่
จักบาทซื้อสายมานี่
หืม
ซื้อหลายมาแล้วสายนี่นี่ ปากนี่แม่
ปลั๊กนี่บ่ เส้นละจักบาทสองที่200กว่าบาท
โอ้ย สายมันสายอ่อนเนี่ย
มันสายมันอ่อนบ่แต่ว่ามันมีเส้นทองแดงจักเส้นอยู่ข้างนั้นหลายเส้นอยู่เด้
หลายเส้นอยู่มันน้อยยังว่ามันอ่อนแต่แหละอยู่
อ๋อ
อ่อน
ย่านสายผิดได้ใหม่เยอะนี่
อืม
ทำโซดมมัน สายมันอ่อน ตัวซ้ำ
ว่ากันอันนี้ใหญ่เกิน 4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงว่าเป็นหยังดอก
3-4 ชั่วโมงแล้ว
บ่ต่อใส่อย่างเดียวก็บ่ปานใดคิดว่า
ปั๊บโลด
อย่าไปใส่กระทะไฟฟ้านำ หรือว่าอย่าต่อใส่ได้สองโตจังซี่ได้
ก็เดี๋ยวอาจจะได้ดอกมันบ่แห้งมันบ่กินมันบ่ไฟแห้งปานใดดอก
ใส่ได้ตัวเดียว
มันขับออกยันตะป้าแล้วแล่นเข้าไปในกระสัง
บ่แล้วบ่เขาบ่ดอก มันมาไกลดอก
ใบไม้เด้ ใบไม้ก็ไว้คือหยังไหน
บ่บ่ลงดอกบ่เฮาเอา กระตาห่อไว้เอาตาตักไว้อยู่บ่เขา
เฟืองสิลงบ่เฟืองว่ากะว่า
ฮะ
เฟืองสิลงบ่เฟืองอยู่หั่นนี่
มันสิลงหยังน้ำมันนิ่งเนาะ
อ๋อ
น้ำมันบ่ไปไสมันก็อยู่ซ้ำนั่นดิ มันสิลงหยังน่ะเรื่อง น้ำอยู่ไสก็อยู่ซ้ำนั่นอยู่เนาะ ถ้าน้ำบกก็มันลงอีหลีแหล้ว
มันนั่นเท่าแล้วอยู่นี่ยังต้องการสองมันรักนี่ก็ได้ ตอกรับใช้แม่นจริงๆ
นี่ถ้าทางเข้าแล้วถ้าคุณไปตอกไป ไปตอกมันเนี่ย
ออกให้อีติ มันตีอย่างไร
เปิดแกมันตี
ออกแบบ ตีผูกรับใช้อีติ ว่างแต่น้ำมันเนื้อก่อน แล้วมัน
นี่ก็แบบนี้เลยอยู่เลย